ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เบิดมื้อละคลิปวิดีโอเฮา <laughs> ออกจากรถครับเบิ่งในเบียงทีมงานนั่นรถดำรถแมคโครนี่ครับนี่ ออกจากรถแล้วครับขึ้นหลังคาต่อครับ ไอ้นางก็จอยอยู่ห่างกับรถแมคโครครับนั่น อันนั่งอยู่ข้างเทิงก็เฒ่าแก่รถแมคโครรถดำทั้งนั้นเลยนี่ นี่ครับ พากันมาขึ้นหลังคาพอดีมื้ออื่นมื้ออื่นสิหยุดงานเนาะ มื้ออื่นหยุดงาน มื้ออื่นหยุดงานแล้วก็ขึ้นมุงหลังคาก่อนว่าซั่นว่า ขึ้นมุง <laughs> ขึ้นมุงหลังคาเสร็จจังสิไปอั่นขนดินต่อว่านั่น นั่นนะครับรถคันนั้นที่อั่นที่ลงคลิปไปวางอั่นช่วงบ่ายครับนั่น มันกำลังพากันซ่อมอยู่นะครับ จักเป็นจั่งใดบ่ฮู้จักคือกัน มื้อนี้เพิ่นก็เตรียมแผ่นเตรียมหยังมาแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้วันที่ห้านะพี่น้องเนาะวันที่ห้าเดือนกุมภาพันธ์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับ พี่น้องก็อยู่กับผมทางช่องพิพัฒน์ PPK ดัมไมโครพี่น้อง ก็สิมีคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่เรียง งานก่อสร้างประเพณีหมู่บ้านหรือรถดำรถแมคโครไปครับ ติดตามช่อง ทางของผมไว้ครับ บัดนี้เพิ่นมาเบิ่งแผ่นเบิ่งแผ่นกับแผ่นเพิ่นมาส่งวาง วางตอนแรกนะครับ เบิ่งแผ่น แผ่นนี่รู้สึกว่าสิเป็นสีเทาครับแผ่น นี่ครับแผ่น เพิ่นก็เอามาวางไว้ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็เขียนตลับเมตรไว้อยู่นี่ เพราะว่านี่มันสิมาบ่เป็นแผ่นครับหนาเติบอยู่พี่น้องหนาเติบอยู่ หนาตึบเลยล่ะจักมิลบ่บ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าหนา นี่ครับ นี่คือแผ่น เพิ่นใส่เป็นสีเทาครับ อันนี้คือเจ้าของบ้านเพิ่นเป็นคนเลือกเองครับ เลือกสี ต้องการสีเทาครับ แต่ว่าสีบ้านนี่บ่ทันได้รู้จักว่าเป็นสีอิหยังแหน่ นี่ครับอันนี้กองหนึ่ง บัดนี้สาเหตุมันปัญหามันคือเพิ่นตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้จังซี่เด้ครับบัดนี้ พอห่อเป็นท่อนเป็นท่อนไว้เพราะว่าทรงปัญญานี่มัน มันหลังคามุงบ่คือไอ้โมเดิร์นเนาะครับเนาะ เขาจะสิตัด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 เข้ารูปมาให้ครับ บ่ได้ตัดเข้ารูปมาให้ปั๊บเพิ่นลงไว้ ลงไว้บาดนี้บ่ฮู้ว่า ไอ้ฝั่งใดเป็นฝั่งใดครับบัดนี้ <laughs> แต่ว่ากองกันไว้จังซี่เลยบัดนี้ มื้ออื่นนี่งานยากของช่างอีกแล้วครับมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นสิทำการมุงพี่น้องมื้ออื่น มื้ออื่นทำการมุง นี่ครับเบิ่งชัดๆครับเบิ่งชัดๆ เรียบร้อยแล้วก็สิประมาณว่า คันได้มุงหลังคาขึ้นกับน่าจะมือมือเดียวน่าจะมุงเสร็จครับมือเดียว ตอนนี้ก็ ทางสร้างเฮากำลัง ไล่ ไล่เก็บไอ้ไล่เก็บรายละเอียดของขังเทิงอยู่ครับ จะเป็นต้นเชื่อมแน่นแล้วก็ทาสีครับ ครับกำลัง กำลังเตรียมเตรียมโครงหลังคาไว้ เตรียมโครงหลังคาเตรียมอันนั้นอันนี้ไว้ครับ คุณนะครับ สร้างก่อฉาบมือเช้านี่เพิ่นว่าบ่นี่สิแล้วเด้ เพิ่นว่าเทเทตอนเช้าว่าซั่นว่า เทตอนเช้าตอนตอนบ่ายมาก่อเลยว่าซั่นว่า เห็นว่าเพิ่นเทไว้เพิ่นก่อบ่ได้แล้วครับ <laughs> มันบ่ทันได้เสร็จตัวทันได้แห้ง มื้อเช้าไปแล้วเบิ่งทรงเพิ่นยังสิมาก่อ ก่อแล้วก็พอดีมุงเนาะพี่น้อง ก่อแล้วเพิ่นก็สิมุง มื้ออื่นมุงครับมุงแล้วก็เป็นโฮมเป็นเงาแล้วบัดนี้ เป็นโฮมเป็นเงา บาดนี้พาพี่พาน้องหันมาทางพี่ครับ หันมารถเจ้าปัญหานี่ครับ มันสตาร์ทบ่ติดนี่ครับเนี่ย วางตอนกลางเว้นนี่ผมลงไปสองคลิปครับเนี่ย เพิ่นว่ามันเป็นน้ำมีหยังบุ ตอนนี้เพิ่นกำลังพ่วงแบตสตาร์ทเบิ่งอยู่ เป็นไดได้ปะ
อ่าอันนี้ อันนี้บวกเออบวกก็บวก
บวกใส่บวก เบิ่งมันก็ย่านเพราะมันแต่ว่าอย่าให้มันไอ้ไปติดกับไอ้ตัวลบเด้อ อย่าอย่าอย่าให้เหล็กไปติดกับกับไอ้ตัวลบ คีบดีๆ
โอ้ย
นั่นน่ะเหล็กนั่นอย่าให้มันไปกันพาดพากับตัวนี้ เอ้ย อย่าให้เหล็กไปไปไปพากับตัวอัน อย่าให้มันไปพากับตัวนั้นมันอากมันสิสปากัน
เดี๋ยวก็ต้องอันที่สูงไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเบิ่งมันมันมันนิ่งพอลงเสย เออเฮ็ดไปเฮ็ดไป เดี๋ยวจะพอสตาร์ท เอออันถอยไปตั้งหลักบ่ <laughs> ถอยไปตั้งหลักมันบ่มั่นใจ <laughs> มันบ่มั่นใจถอยถอยไปตั้งหลัก เอาอัน เอาไอเอาอันตัวนี้คีบคีบอันนี้ เอาอันตัวดีๆที่มันพันไอ้ตัวเนี้ยเจ้าของเอามือจับ
ไม่ได้ไปยัง
เอามันก็สิปลอดภัยเจ้าของซั่นตัว
ว่า
เออตัวนั้นมันเป็นเหล็กอ่ะ เออ เออคีบจังไดก็ได้
โอ้ยญาติหลายเนาะ
<laughs> ตบตบเออว่าไปยังว่าไปยัง คีบแน่นๆคีบเข้าไปอีกแน่นๆเออ เอาไปสตาร์ทป่ะเนี่ย
สตาร์ทเลย พ่อพ่อพ่อมันบ่ได้ดอกแบตมันมีอยู่
มันบ่ได้อั่นเกี่ยวกับแบตแล้วอ่ะปานนั้นมันบ่แม่นกับแบตแล้วไปบอกกัน น่ารักสู
แบตมันมีอยู่
ไปบอกน่ารักสูนั่นมันบ่เกี่ยวกับแบตดอก มันเป็นนำอิหยังพวกนี้พี่น้องสตาร์ทก็สตาร์ทบ่ติดเนี่ย วนมาก็เบิ่งสังกะสีคือเก่าล่ะครับ นะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ ปิ๊ก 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 เออมาขอกล้องดูขอกล้องดูขอกล้องดูเนี่ย เห็นหมาหน่อยก็คันแข้วครับ <laughs> เห็นหมาหน่อยก็คันแข้วเว้ย เอามันไอ้เขาพ่วงแบตแล้วนี่มันสตาร์ทบ่ติดคือเก่า
บ่ติดก็แสดงว่าเป็นน้ำดึงดับ
บ่ติดก็เป็นแสดงว่าเป็นน้ำดึงดับว่าซั่นว่า เอาพาพี่น้องย่างวนไปแล้วสองรอบสามรอบแล้วพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิติดตามเบิ่งว่าเพิ่นมุงขึ้นมาแล้วมันสิ สิสวยงามขนาดใดครับ แต่ว่ามุงมาแล้วครับสิได้มันก็สิเป็นฮ่มเป็นเงา ก่อฉาบก็สิได้สะดวกสบายแน่ โอเคครับเอาส่ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ